นิทานเรื่อง
กุ๋งกิ๋งไปตลาด
เก่งจังเลย กุ๋งกิ๋งไปตลาด
วันหยา
อ่ะอ่านให้แม่ฟังหน่อย กุ๋งกิ๋งไปตลาด
เช้าวันอาทิตย์สดใสกุ๋งกิ๋งเล่นขายของกับน้องกระต่ายคุณแม่ชวนไปตลาดไม่รู้กุ๋งกิ๋งรีบลุกอย่าไปอย่าไป
เก่งจังเลยจ้ะ กุ๋งกิ๋งอยากไปตลาด
กุ๋งกิ๋งอยากไปตลาด
จ้ะ อ่ะอ่านให้แม่ฟังหน่อย
ตรวจดูว่ามีอะไรหมดคุณแม่สวดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ๋งเตรียมหยิบตะกร้ายิ้มเป็นยิ้มเป็นลึงลาอย่าไปไวไว
จ้ะ กุ๋งกิ๋งหยิบตะกร้าแล้ว
กุ๋งกิ๋งหยิบตะกร้าแล้วแม่
จ้ะ อ่ะ
ถึงตลาด
ถึง ถึงตลาด
ถึงตลาดกุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่งของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ๋งตามติดคุณแม่ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป
เอ้ยจ้ะ แม่จูงมือกุ๋งกิ๋ง
แม่จูงมือกุ๋งกิ๋ง
อ่า
น้ำแผงขายอาหารทะเลนี่นากุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมายแม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดีกลิ่นเหม็นไม่มีเหงือกสดตาใส
จ้ะ นี่แผงขายอาหารทะเล
เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ
เลือกเนื้อสด
เลือกเนื้อสดสีไม่คำเนื้อนมกดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย
จ้ะ
แผงขายผักมีผักสดสะอาดคะน้าประกาศถั่วหอมหัวใหญ่ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปีกินผักได้ดีมีวิตามินมากมาย
จ้า
หัวไชเท้าแม่
จ้ะ มีหัวไชเท้าด้วย จ้า
หัวไชเท้าแม่
จ้ะ
หัวไชเท้ากับ
อ่า
คะน้า
จ้ะ
อืม
แผงขายผลไม้
เป็นไข่ผลไม้ใหญ่โตละมุดส้มโอแตงโมผลใหญ่มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้
จ้ะ
แก้วมังกรกับเงาะมังคุดกล้วยทุเรียน
จ้า
แม่
จ้ะ
มันขายของชำสารพัดเครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงรายแม่ซื้อ
เครื่องปรุง
คุณแม่ สะคุณแม่
สารคุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพัน
คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพันทั้งน้ำปลาน้ำตาลกะปิพริกไทย
จ้า
แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปราะบางจะแตกง่ายๆ
จ้า เก่งจังเลย
ได้ของครบตามต้องการ ซื้อไอศครีมก่อนกลับบ้าน กุ๋งกิ๋งดีใจ ไอศครีมหลอด ไอศครีมหลายรสหลายสี อืมอร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ
อู้ชื่นใจเลย
ชื่นใจเลยแม่
จ้า
กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ๋งกิ๋งสนุกสนานได้ไปตลาดใหญ่
ซื้อของกลับบ้าน
ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋า แล้วก่อนนะ ไว้วันหน้าไปไหม
จ้า ไปไหม
จบแล้ว
จบแล้ว ตบมือไหมลูก